มาแล้วโชคลาภครึ่งปีแรก 2568 ของชาวลัคนาราศีตุล รวยเดือนไหน EP นี้มีคำตอบ สวัสดีครับทุกท่านเลยนะครับวันนี้อาจารย์เกตเทวาครับจะมาบอกครับว่าลัคนาราศีตุลจะมีโชคลาภตอนไหนเดือนไหนนะครับของปี 2568 ครับแต่ก็ต้องบอกนะครับว่าถ้าเราจะดูเรื่องโชคลาภของลัคนาราศีตุลเนี่ยตามหลักคัมภีร์โหราศาสตร์ต้องดูดาวอาทิตย์นะครับเพราะดาวอาทิตย์เป็นตัวแทนภพลาภะครับแหมแล้วดูสิครับพระอาทิตย์ท่านดูเท่ดูสง่าดูมีราศีทำอะไรต้องดูดีเป๊ะถูกต้องตรงไปตรงมามีชื่อเสียงชัดเจนรักความสะอาด มีความยิ่งใหญ่ครับโคจรเฉลี่ย30วันต่อราศีแสดงว่าถ้ามีโชคมีลาภส่วนใหญ่ถ้าจะได้นะได้ทั้งเดือนไปเลยนี่บอกเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องทำตัวให้มี character แบบนี้ไว้ก่อนนะครับเพราะคัมภีร์โหราศาสตร์กล่าวไว้แล้วครับยศศักดิ์อัครสารทายอาทิตย์เพราะฉะนั้นถ้าเราทำตัวดีๆทำตัวให้มี first impression นะครับทำอะไรให้มันถูกต้องตรงไปตรงมาเนี่ยเดี๋ยวโชคลาภจะตามมาครับแล้วทีเนี้ยเราก็มาดูกันครับว่ามันจะตรงกับวันที่เท่าไหร่เวลาอะไรแบบนี้นะครับเราก็จะได้รู้ว่าจังหวะไหนควรลุกควรลุยควรเสี่ยงโชคจังหวะไหนควรเบรกควรพักไว้ก่อนนะครับตรงนี้ เมื่อพร้อมแล้วเริ่มเลยครับ นี่ครับดาวอาทิตย์จะย้ายนะครับวันที่13กุมภาพันธ์นี้นะครับถึงวันที่14มีนาคมครับช่วงนี้ครับดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนลาภะเราไปสถิตอยู่ในภพปุตตะครับ ปุตตะก็แปลว่าเด็กแปลว่าคนอายุน้อยกว่าแปลว่าถ้าจะเสี่ยงโชคแนะนำให้ไปซื้อกับคนอายุน้อยกว่าได้อะไรเงี้ยหรือได้เลขจากลูกลูกบอกเลขลูกเอาเงินมาให้เลยก็ได้นะครับหรือจะมีโปรเจกต์โครงการงานต่างๆเนี่ยวิ่งเข้ามาถ้าเราไม่ได้มองเป็นการเสี่ยงโชคนะมองว่าทำมาหากินเนี่ยโอ้โหแปลว่าช่วงเนี้ย ไปลุยเลยนะครับ13กุมภาจะมีโปรเจกต์มีโครงการงานต่างๆเข้ามามากขึ้นก็รีบลุยรีบทำแต่ก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าดาวอาทิตย์มีตำแหน่งเป็นปะเกษตรหรือปุปปุปะปะครับเพราะฉะนั้นโชคลาภในห่วงช่วงเวลานี้นะครับจะไม่ได้โดดเด่นมากหรือถูกแต่ได้ครึ่งเดียวก็ได้นะครับเพราะฉะนั้น ก็ต้องเข้าใจนะครับว่าเป็นแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้อง ค่อยเป็นค่อยไปนะครับตรงนี้หรือถ้ามองในแง่ทำมาหากินอ่ะแปลว่าโปรเจกต์เนี่ยไม่ได้ใหญ่มากนะครับแต่ต้องทำหลายๆโปรเจกต์มารวมกันครับช่วงนี้เราถึงจะร่ำรวยถึงจะได้ดิบได้ดีครับนะแปลว่าต้องขยันสู้ลุยนะและที่สำคัญดาวอาทิตย์อยู่ในบ้านพระราหูครับ เนี่ยอันเนี้ยก็ต้องบอกว่าซื้อผ่านโลกออนไลน์หรือไปทำผ่านออนไลน์เยอะๆหน่อยก็จะเป็นการดี นะครับหรือถ้าเสี่ยงโชคอาจจะต้องกลับด้วยเพราะอาทิตย์ไปอยู่ในบ้านคู่ศัตรูครับเช่น1881 1771อะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมหรือไปเล่น underground ใต้ดิน มีส่วนที่จะง่ายหรือซื้อผ่านโลกออนไลน์เห็นไหมนี่เราบอกกันครบเลยนะว่าช่วงนี้นะมีนะแต่ไม่ค่อยเยอะนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องบอกนะครับว่าที่ทายเนี่ยเป็นดาวจรครับ ถ้าอยากจะรู้ว่าเอ๊ะของเดิมเป็นอย่างไรนี่แหละจะเป็นตัวบอกต้องดูดาวอาทิตย์ตอนเกิดครับถ้าตอนเกิดท่านโดดเด่นท่านดีเป็นอุดเป็นราชาโชคอะไรอย่างเงี้ยเป็นตัวอย่างนะครับอันนั้นมีสิทธิ์จะได้เยอะนะครับแต่ถ้า เนี่ยเป็นปุบปุบปะปะแบบเนี้ยโอ้โหก็เว้นไว้เลยก็ได้เบาได้เบานะครับเพราะนั้นบอกไว้ก่อนนะครับตรงนี้ แล้วก็ต่อเนื่องกันเลยครับ พอเข้าวันที่14มีนาคมครับถึง14เมษายนโอ้โหนี่1เดือนเต็มๆเลยนะครับ แต่เป็น1เดือนเต็มๆที่ดาวโชคลาภไปรออยู่ในเรือนอลิครับ อลิก็แปลว่าปัญหาอุปสรรคแปลว่ายากครับแปลว่าช่วงนี้เบาได้เบางดได้งดเบรกได้เบรกครับแนะนำอย่างนี้ดีกว่านะจะลงทุนอะไรให้ชะลอไปก่อนนะเพราะว่า เดือนมีนาเนี่ยโอ้โหทั้งดาวศุกร์ดาวประจำตัวเราก็ลอยอยู่ในเรือนอลิ ดาวราหูก็อยู่ในเรือนอลิและราหูเจออาทิตย์ก็เป็นคู่ศัตรูกันเต็มๆและอยู่ในเรือนอลิด้วยโอ้โหบอกเลยนะครับช่วงนี้ ทำมาหากินไปก่อนนะท่านเน้นเรื่องเสี่ยงโชคก็เว้นไว้ก่อนก็ได้หรือการลงทุนอะไรช่วงนี้อย่าเพิ่งไปลงทุนเยอะไปเที่ยวไปพักผ่อนนะครับช่วงซัมเมอร์พอดีนะครับไปตรงนั้นจะดีกว่านะครับเพราะฉะนั้น ช่วงนี้ไม่แนะนำนะครับบอกเลยว่าดูแล้วมีแต่เสียมากกว่าได้หรือระวังการหลอกลวงการ หรือจะทำอะไรก็ตามเนี่ยโอ้โหกว่าจะได้เนี่ยมันจะต้องยากต้องเหนื่อยหน่อยนะครับต้องยอมเหนื่อยเป็น2เท่า3เท่าถึงจะได้มาอันนี้ก็ให้เข้าใจตรงกันนะครับว่าถ้าไม่มีเนี่ยไม่ต้องตกใจเขาเรียกอดเปรี้ยวไว้กินหวานนี่หวานตอนไหนครับหวานตอนนี้เลยครับมาแล้วครับวันที่14เมษายนก็หลังวันสงกรานต์ นะครับยาวไปอีก1เดือนเต็มๆครับถึงวันที่15พฤษภาคมครับจังหวะนี้ดีงามอย่างหาที่สุดไม่ได้หรือจะบอกว่าดีที่สุดในปี 2568 นี้เลยก็ได้ครับจัดหนักจัดเต็ม ทุ่มเต็มที่นะครับจะมีโชคมีลาภเข้ามาอย่างมากมายเพราะดาวโชคลาภดาวอาทิตย์เห็นไหมครับเล็งกับลอลิงก็คือเล็งกับตุลเล็งกับตัวเราโชคลาภอยู่ตรงหน้าแล้วแล้วยังมิได้มาตัวเปล่าเล่าเปลือยครับมีตำแหน่งมหาอุดอุดแปลว่าสว่างแปลว่ามากแปลว่าเยอะก็ได้โชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตที่สุดในชีวิตก็ได้หรือใน รอบปีนี้ก็ได้เห็นไหม เพราะฉะนั้นจัดได้เลย ปัตตนิแปลว่าคู่ครองคนรักหุ้นส่วนก็แปลว่าถ้าเสี่ยงโชคก็ได้เลขจากแฟนจับจูงมือแฟนไปซื้อแฟนบอกเลขแล้วไปซื้อนี่ก็ได้ถ้าไม่มีแฟนก็ซื้อกับเพศตรงข้ามเป็นผู้ชายซื้อกับผู้หญิงเป็นผู้หญิงซื้อกับผู้ชายหรือจะมีหุ้นส่วนโอ้ก็ลุยเลยคุยกับหุ้นส่วนให้ดีเลยนะครับหุ้นส่วนจะนำมาซึ่งความสำเร็จนะครับ และที่สำคัญ ลูกค้าครับถ้าใครทำงานทำธุรกิจเจรจาติดต่อช่วงนี้ต้องไปคุยกับลูกค้าเยอะๆลูกค้าจะเข้านะครับไปเจอกันทั้งออฟไลน์ออนไลน์ใครเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์โอ้โหรีบลุยรีบทำเลยครับจังหวะนี้โดดเด่นมากๆนะครับ แต่ก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าไม่ใช่ทุกคนจะได้1ล้านหรือได้100ล้านเท่ากันหมดผมเชื่อว่าช่วงนี้ชาวตุลจะมีบางคนได้100ล้านบางคนได้10ล้านบางคนได้พันบางคนได้100โอ้โหต่างกันยังไงรู้ไหมครับก็ตอนเกิดของท่านแหละครับถ้าดาวอาทิตย์ตอนเกิดนะ ได้ตำแหน่งดีๆแบบนี้เลยเป็นอุดมาตั้งแต่เกิดแล้วจรมาเป็นอุดอันนี้ได้เยอะแน่หรือมีดาวพฤหัสตั้งรับอย่างเงี้ยมีดาวพุธมีดาวศุกร์คู่มิตรตั้งรับอย่างเงี้ยโอ้โหจะได้เยอะครับ หรือเป็นราชาโชคเป็นเกษตราธิบดีเพราะนั้นถ้าอยากรู้จริงๆจังๆนะว่าดวงโชคลาภของคุณมีหรือเปล่าจะได้รู้ว่าเสี่ยงเราได้ไม่ได้เนี่ย add ไลน์ @เกตเทวา65นะครับแล้วก็จองมาเดี๋ยวจะดูให้แบบละเอียดว่าในช่วงเวลานี้คุณจะรวยมากรวยน้อยเพราะว่าถ้าคุณมีดาวอังคารตั้งรับมีดาวราหูตั้งรับอย่างเงี้ยก็แปลว่าลดหลั่นกันออกไปนะเห็นไหมมันมี detail กับดวงดาวตอนเกิดของท่านนะเพราะฉะนั้นถ้าอยากรู้จองมานะครับแต่ภาพรวมแล้วกันอ่ะผมให้เป็นแนวทางว่าถ้าท่านขยันสู้ลุยทำเต็มที่14 เมษายนนะครับถึง15 พฤษภาคมดอกจันตัวโตๆครับท่านได้แบบเต็มๆเนื้อๆเน้นๆมากน้อยขึ้นอยู่กับบุญบารมีก็คือขึ้นอยู่กับดาวตอนเกิดของท่านนั่นเองเห็นไหมเพราะนั้นจังหวะนี้รีบลุยนะน้ำขึ้นต้องรีบตักมาเดือนเดียวบางคนหาเป็น10ล้าน100ล้านเพราะเรารู้จังหวะดวงดาวไงครับนะและเสร็จแล้วครับช่วงนี้ก็จะเบาลงครับ15 พฤษภาไปแล้วถึง15 มิถุนายนช่วงนี้ก็ต้อง เอาอีกแล้วครับต้องพักต้องเบรกต้องเซฟไว้ก่อนจะดีกว่านะครับเพราะว่าโชคลาภไปอยู่ในเรือนมรณะครับก็แปลว่าโอกาสก็จะได้ยากถูกก็ถูกไม่เยอะ เนี่ยแต่เชื่อนะว่าถ้าคนที่เขาพื้นดวงดีเรื่องโชคลาภเนี่ยเขาก็ยังถูกได้อยู่ นะแต่ถ้าคนไม่มีนะ คุณจะเล่นเลยครับช่วงนี้เบรกไปก่อนได้นะครับหรือโชคลาภจะมาจากต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศบางคน ไปเสี่ยงโชคกับ เวียดนามลาวฮานอยหรือเสี่ยงโชคกับต่างประเทศอย่างนี้ยังพอได้อยู่นะครับตรงนี้นะหรือไปเน้นแก้ปัญหาตกแต่งต่อเติมซ่อมแซมฟื้นฟู renovate มือสอง second hand second use transform อะไรเงี้ย โซลาร์เซลล์อย่างเงี้ยผมดูแล้วได้นะครับหรือได้มรดกอะไรสักอย่างนะหรือถ้าเรามีประสบอุบัติเหตุอะไรบางอย่างอะเอาเลขตรงนั้นไปเสี่ยงอะผมว่ามีเกณฑ์ที่จะ ออกที่จะถูกได้เหมือนกันนะครับเห็นไหมช่วงนี้ก็เบาๆไปก่อนนะเงียบๆไปก่อน เดี๋ยวมาครับช่วงนี้ครับมาอีกแล้วครับ15 มิถุนายนครับถึง17 กรกฎาคมครับ เห็นไหมครับดาวโชคลาภไปอยู่ในภพสุภะสุภะก็แปลว่าความสุขความสำเร็จความเจริญอย่างเนี้ยมีเกณฑ์จะถูกรางวัลนะครับจะได้ดิบได้ดีนะลุยขยันทำลงมือนะมีโชคลาภมาคอยสนับสนุนให้ประสบความสำเร็จและปีนี้พิเศษอย่างหนึ่งนะครับเพราะจะมีดาวพฤหัสครับมารอตั้งแต่13พฤษภาไงและพอ15มิถุนายนเห็นไหมดาวอาทิตย์ก็จรมาอาทิตย์กับพฤหัสเป็นคู่มิตรกันน่ะโอ้โหดีงามมากนะครับตรงนี้ และนอกจากนั้นครับดาวอาทิตย์ได้ตำแหน่งราชาโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจพระราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองโอ้โหโชคลาภหลั่งไหลเข้ามารัวๆครับถาโถมกันมาเลย นะแต่เป็นราชาเนี่ยผมบอกเลยนะซื้อกับผู้ชายเสี่ยงโชคกับผู้ชายไว้ก่อนมีเกณฑ์จะถูกรางวัล นะแล้วซื้อแถวแถวแถวโรงเรียนโรงพยาบาลศาลธนาคารอะไรได้หมดเพราะอยู่ร่วมกับดาวพฤหัสไง นะก็ดีอีกเป็นคู่มิตรกันถ้าถูกก็ถูกเยอะเลยระวัง51จะมา อีกรอบหนึ่งนะที่เพิ่งออกไปเนี่ยเดี๋ยวผมก็เล่นได้เหมือนกัน15มิถุนาเนี่ยงวดนี้51มีสิทธิ์ออกได้อีกนะครับ เห็นไหมอันนี้ให้ไว้ก่อนเป็นไทม์ไลน์เป็น guideline เป็นแนวทางนะหรือบางทีถ้าเป็นมองในแง่ทำมาหากินใช่ไหมครับก็ดีลกับผู้ชายติดต่อกับผู้ชายผู้ชายมีเกณฑ์ จะคุยได้ง่ายปิดการขายอะไรเงี้ยปิด job ปิดดีลได้เร็วกว่าง่ายกว่าเนี่ยได้หมดเลยนะครับโอ้โหนี่เป็นราชาโชคเนี่ยแปลว่าถ้าถูกก็ถูกเยอะก้อนใหญ่ น้องๆอุดได้เหมือนกันนะครับนะเห็นไหมเพราะฉะนั้นอันนี้คือครึ่งปีแรกเพราะนั้นที่ให้ไว้ก็จะมีช่วงสงกรานต์ถึงกลางเดือนพฤษภาใช่ไหมแล้วก็ช่วงกลางเดือนมิถุนาถึงกลางเดือนกรกฎาแล้วเดี๋ยวพอ นี้ใช่ไหมครับก็กดติดตามไว้ก่อนเลยช่องนี้เดี๋ยวพอครึ่งปีหลังผมก็มาทำให้อีกว่าครึ่งปีหลังจังหวะไหนโดดเด่นอีกนะครับเราก็จะได้รู้ก่อนไปลงมือทำก่อนก็รวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก็รอดก่อนไงครับเห็นไหมดีขนาดนี้กดติดตามไว้ได้เลยนะครับและถ้าท่านใดนะครับอยากดูดวงแบบนี้นะครับถูกจริตกันแนะนำครับไปฟังต่อให้จบก่อนก็ได้นะครับอาจจะมีบอกว่าดูแล้วได้อะไรค่าครูเท่าไหร่ต้องทำอย่างไรนะครับมีบอกครบเลยหรือฟังอีกนิดนึงมีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลก็ภาพรูปดวงเราเองไงเราจะได้รู้ว่า เราอยู่ลัคนาอะไรตุลหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็มีติดตัวประจำตนไว้ดีอย่างไรฟังต่อตามนี้ได้เลยครับ
แล้วก็ต้องขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ฟังมาถึงตรงนี้นะครับ แน่นอนครับใครฟังแล้วชอบแล้วใช่ถูกใจแม่นตรงนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe นะโดยเฉพาะกระดิ่งครับกระดิ่งนี่คือจะ ต้องกดด้วยนะครับเพราะจะส่งคำทำนายไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนลงมือทำก่อนจะได้รวยก่อนครับถ้ามีปัญหาอาจารย์เกตวาบอกทางแก้จะได้รอดก่อนครับแล้วก็กดไลค์กันเยอะๆได้เลยแล้วก็คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นนะครับอาจารย์เกตเทวาอ่านทุกข้อความครับแสดงความเห็นมาได้เลยแล้วก็กดแชร์นะครับโดยเฉพาะข้างปุ่มกดแชร์ครับมีปุ่ม Super Thanks ครับขอบคุณมาในระบบก็ได้นะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักพันก็ยินดีนะครับหรือจะขอบคุณ นอกระบบหรือขอบคุณตรงๆกับอาจารย์เกตเทวาได้เลยนะครับก็ โอนเข้าบัญชีธนาคารกรุงไทยชื่อบัญชีตามนี้เลยนะครับเลขที่บัญชี 9824823158 นะครับก็จะขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่โอนมานะครับตรงนี้และแน่นอนครับ
ท่านใดนะครับที่สนใจอยากดูดวงชะตาส่วนตัวของเรานะครับ อาจารย์เกตเทวายินดีครับและที่ทายไปนะครับอาจารย์ทายจากวงกลมดาวนอกก็คือดาวจรนั่นเองนะครับถ้าจะให้แม่นยำลึกๆละเอียดละเอียดวางแผนชีวิตได้ครบ360องศานี่ต้องดูดาวตอนเกิดด้วยนะครับก็คือต้องมีวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับก็จะได้ภาพกรอบสีน้ำเงินนี้นะเป็นรูปดวงเราเองนะครับอาจารย์ก็จะดูดาวเกิด10ดาวจร10อีก12เรือนภพนะครับและช่องขวามือก็เป็นทักษามีเดชสีมูลละอีก8ช่องครับแล้วก็ฤกษ์เกิดครับทริโทมัทโนภูมิปาโลราชาฤกษ์อีก9ฤกษ์ครับรวมแล้วมีความเป็นไปได้นะครับในชีวิตคนคนหนึ่งมากกว่า 86,400 แบบครับหรือจะเรียกว่าหลักแสนแล้วก็ได้ครับแต่ค่าครูอาจารย์เกตเทวาถูกมากครับอยู่ที่หลักร้อยครับ999 บาทเพียงเท่านั้นครับสนใจอย่าช้าครับ add ไลน์ @เกตเทวา65หรือสแกน QR Code ที่ขึ้นหน้าจอนี้นะครับแล้วก็ทำการจองมาได้เลยครับอาจารย์เกตเทวาดูดวง full time ครับเพราะฉะนั้น รับประกันได้ดูภายใน 24 ชั่วโมงหลังจองมาอย่างแน่นอนนะครับตรงนี้ไม่ต้องกลัวโดนหลอกโดนโกงนะครับ จองมาได้ดูอย่างแน่นอนจัดให้นะครับวางแผนชีวิตแบบละเอียดละเอียดกันได้เลยนะครับ และตรงนี้ครับมีรีวิวสั้นๆครับให้ทุกท่านได้แม่นใจเข้าไปอีกนะครับ เคสนี้ครับขอบคุณมากเลยนะครับดูดวงกับอาจารย์เกตเทวาแล้วประทับใจมากอาจารย์ทักมาก่อนเลยตามที่ชีวิตอยู่เป็นปัจจุบันเห็นไหมจะทักมาก่อนเลยนะครับแบบแม่นมากแม่นเวอร์ครับแถมยังให้คำแนะนำละเอียดละเอียดอีกเยอะเลยถ้าเป็นหมอดูคนอื่นจะรีบๆครับแต่บอกแล้วครับผมไม่รีบผมละเอียดละเอียดครับเจาะลึกกันไปเลยประทับใจสุดๆเลยค่ะเห็นไหมขอบคุณอาจารย์มากเลยค่ะนะนี่คือท่านแรกนะครับ ท่านที่สองครับ เนื่องจากอาจารย์เกตเทวาดู จะมีสีมงคลกับตัวเลขมงคลเลขพารวยครับ ท่านนี้ก็เลยบอกว่าสวัสดีค่ะอาจารย์เปลี่ยนตัวเลขตามที่อาจารย์บอกครับวันนี้แฟนโอนเงินก้อนใหญ่มาให้เลยค่ะเห็นไหมครับถ้าเราได้ใช้ตัวเลขดีๆที่ตรงกับดวงเราชีวิตเราครับรับประกันเลยครับสิ่งดีๆเงินทองจะเจริญรุ่งเรืองไหลมาเทมาได้ง่ายขึ้นนะครับหรือถ้าเกิดอุปสรรคติดขัดอะไรก็จะผ่านได้รวดเร็วมากขึ้นเจอก็ไม่เยอะนะครับแต่เรื่องดีๆจะมาหาเราได้ไวมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นจองมาได้เลยนะครับ
แล้วก่อนจากกันไปครับ อาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับ มีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวยจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับ และมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับ ให้สีอะไรไปนะครับ ไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับ จะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ 3ครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวาได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับรู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับ4ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับเวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับเขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับและอธิษฐานขอพรครับผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับสุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับจะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับและมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชคได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโหดีขนาดนี้ครับบูชาเพียง199 บาทเพียงเท่านั้นครับสนใจก็ add ไลน์มานะครับ @greattewa65 ครับทักมาสั่งภาพดวงครับแล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับบอกชื่อนามสกุลจริงวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับแล้วก็โอนเงิน199 บาทมาได้เลยครับใครทำครบก่อนนะครับอาจารย์เกตเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ
และตอนนี้ครับจับตาการตลาดสายมูครับเรียกว่ามาแรงมากนะครับ เรียกว่าสายมูอินฟลูเอนเซอร์ก็ได้นะครับอาจารย์เกตเทวาก็เลยรับดูดวงนอกสถานที่หรือออกอีเวนต์สายมูไปพูดไปบรรยายเรื่องดวงเพื่อเรียกลูกค้าให้กับท่านได้เลยนะครับ ลูกค้าท่านก็จะมามากขึ้นมามากขึ้นก็ท่านก็มียอดขายมากขึ้นนั่นเองนะครับก็เรียกว่าเราจะสำเร็จร่ำรวยไปด้วยกันนะครับอย่างภาพตัวอย่างก็ออกอีเวนต์ Isuzu Mu X มานะครับก็ได้ไปบรรยายและดูดวงให้กับคนที่จองรถโอ้โหเพราะนั้นจองกันเพียบเลยครับขายรถดีมากนะครับเพราะนั้นถ้าท่านอยากได้แบบนี้อย่าช้าครับ add ไลน์ @เกตเทวา65พิมพ์ว่า ออกอีเวนต์สายมูมาได้เลยนะครับ สุดท้ายแล้วครับอย่าลืมครับรับชมวิดีโอถัดไปที่เหมาะสมกับคุณที่คัดสรรมาให้อย่างดีแล้วนะครับไปชมกันต่อได้เลยนะและท่านใดอยากรู้ลัคนานะครับฝากวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวอาจารย์เกตเทวาจะมาตอบให้แล้วก็ไปฟังลัคนาของท่านก็จะได้แม่นยำมากนะครับและอย่าลืมครับกด ติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับเพราะฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้และรอดก่อนครับแล้วพบกันครับอาจารย์เกตเทวา